เมื่อหนุ่มซิงแถมเซอร์โดนอีสาวตัวแม่หลอกใช้ เขาก็ยอมทำทุกอย่างหวังจะได้เปิดจุกกับเธอ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel วันนี้เรามีหนังแนววัยรุ่นฮอร์โมนพุ่งๆมาให้ดูกันอีกแล้ว กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Who's Good Boy รักต้องเชื่อง แล้วอีหนุ่มสุดซื่อของเราไปโดนอีสาวหลอกใช้ได้ยังไง และสุดท้ายเขาจะได้เปิดจุกกับเธอหรือไม่ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับพระเอกของเราไอ้บักเชลมา เขามีเพื่อนซี้อยู่2คนที่ตอนนี้เมาเละเมาเลือนเป็นที่เรียบร้อย ไล่เลียหน้าขอกินตับสาวๆในงานจนโดนไล่ออกมาจากงานปาร์ตี้ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าพวกเขานั้นเป็นหนุ่มซิงที่ไม่เคยติงนัง อีกทั้งงานปาร์ตี้คริสต์มาสที่กำลังจะมาถึง ก็เป็นงานปาร์ตี้ที่สามหนุ่มหมายมั่นปั้นหม้อว่าจะเสียตัวให้จงได้ แต่ดูเหมือนคนที่น่าห่วงสุดนั่นก็คือพระเอกของเราไอเชมาที่ไม่มีทีท่าว่าจะมีผู้หญิงคนไหนยอมไปงานปาร์ตี้กับมันเลย เพราะว่าเชมานั้นยังคงหมกมุ่นอยู่กับการสาวแหนม เป็นแบบนี้ไม่ให้เพื่อนมึงเป็นห่วงได้ยังไง จากนั้นเราก็จะเห็นว่าแม่ของเชมาบอกให้เขาออกมานอนที่โซฟา เพราะว่าลุงไฮเม่เพื่อนซี้ของพ่อเขาจะมาพักอยู่ที่บ้านเรา2 สัปดาห์ และจะให้ลุงนั้นไปนอนอยู่ในห้องของเขา ลุงไฮเม่นั้นก็ไม่ใช่ลุงแท้ๆแต่เป็นเพื่อนรักของพ่อเขา ที่ก่อนพ่อเขาจะตายได้ฝากฝังครอบครัวไว้กับลุง จากนั้นเชมาก็มาถึงที่โรงเรียน ดูเหมือนว่าเทอมนี้จะเป็นเทอมสุดท้ายก่อนที่เขาจะเรียนจบ เพื่อนๆก็คุยกันว่าถ้าจบไปแล้วก็คงคิดถึงเวลาที่อยู่ที่นี่ นอกจากนี้พระเอกของเราก็คงคิดถึงรอยยิ้มของสาวเอลลี่คนนี้ เพื่อนเขาก็บอกว่าเอลลี่เป็นญาติมึงไม่ใช่หรือไง เชมารีบอกว่าไม่ใช่ครอบครัวเราแค่สนิทกันเฉยๆ ต่อมาในคาบเรียนวิทยาศาสตร์ อาจารย์ก็ได้บอกให้ทุกคนนั้นจับกลุ่มกัน แต่ดูเหมือนว่าไอเชมามันจะไปชวนสาวคนไหนก็ดูเหมือนเขาจะไม่อยากอยู่กับมัน อีกทั้งคุณครูก็ชอบบอกว่าเขาเป็นคนหัวอ่อนทำให้เขาดูเหมือนเป็นตัวตลกในสายตาเพื่อนๆ หลังจากหมดคาบเรียนเชลมาก็ไปเห็นป้ายประกาศรับสมัครดีเจ แต่ดูเหมือนเขาก็จะบอกว่ารับสมัครเป็นคู่ แล้วคนเหงาอย่างกูเลยจะไปหาคู่ที่ไหน ตอนนั้นอาจารย์อีกคนนึงเห็นเขาก็เข้ามาไหว้วานอีกแล้ว เห็นกูเป็นคนหัวอ่อนใช้ง่ายก็ใช้จัง แต่ดูเหมือนคราวนี้เขาจะโคตร happy ที่ถูกใช้ เพราะว่าอาจารย์แนะนำนักเรียนใหม่อย่างน้องคลาวเดีย ที่เพิ่งย้ายโรงเรียนมาและให้เชลมาได้เป็นคนดูแล แนะนำสิ่งต่างๆในโรงเรียนให้กับเธอ เห็นน้องคลาวเดียสวยเซ็กซี่อกอึมขนาดนี้ จะให้พี่ดูแลทั้งนอกทั้งในพี่ก็ยอม เชลมาก็พาเธอไปที่ลานจอดรถ บอกว่าถ้าขับรถมาโรงเรียนก็มาจอดที่นี่ได้ แต่อีสาวคลาวเดียก็บอกว่าฉันไม่มีหรอกรถ แต่ก็หวังว่าจะหาคนคอยมารับส่งอยู่เหมือนกัน เชลมาตอบอย่างไม่คิดกูนี่ไงล่ะครับ เดี๋ยวผมจะขับมารับมาส่งเธอเอง คลาวเดียก็บอกแหมเธอนี่น่ารักจัง บ้านฉันนะอยู่ไกลๆห่างออกไปตั้ง1 ชั่วโมง ถึงแม้บ้านของเชลมาจะอยู่ติดกับโรงเรียนห่างไปแค่3 นาที แต่ด้วยความหงีมันก็บอกแหมทางเดียวกันเดี๋ยวผมไปรับไปส่งไม่มีปัญหา ชิบหายละสิคราวนี้รับปากเธอไปแล้วจะไปหารถที่ไหน กลับบ้านไปขอยืมแม่แม่ก็บอกมึงเอาไปแล้วกูจะเอาอะไรขับ แต่แล้วตอนนั้นเองลุงไฮเม่ก็มาถึงพอดี มาพร้อมกับของฝากมากมายที่ดูเหมือนจะถูกใจกันทั่วหน้า อีกทั้งลุงยังบอกว่างวดนี้เขาขับรถมา จะได้เอารถมาทิ้งไว้เกิดอยากไปไหนจะได้ขับได้สะดวก เชลมาได้ยินดังนั้นก็เกิดปิ๊งไอเดียก็รีบพาลุงเข้าไปในห้อง บริการอย่างดีแบบนี้ลุงเขาก็ถามมึงมานั่งนี่สิมึงจะเอาอะไร ลุงไฮเม่บอกว่าเขาสัญญากับพ่อของนายไว้ว่าจะคอยให้คำปรึกษาไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเชลมาจึงเล่าให้ฟังว่าเขาไปเจออีสาวคนหนึ่งสวยแซ่บพริกทั้งสวนยังไม่ปานและเขาหวังว่าจะได้เปิดซิงกับสาวคนนี้แต่เขาต้องมีรถไปรับส่งเธอเพื่อทำคะแนนทำไมอย่างนั้นมีหวังคนอื่นคาบเธอไปแดกแน่แล้วเขาก็จะต้องเป็นหนุ่มซิงไปตลอดชีวิตลุงไฮเม่ได้ยินดังนั้นก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเอารถลุงไปได้เลยลุงไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเช้าวันต่อมาไอเชลมาก็เลยต้องแหกขี้ตาตื่นแต่เช้ามืดพระยังไม่ทันบิณฑบาตเลยมึงกูก็ต้องออกรถแล้วเขาก็ขับรถกระบะคันโตของลุงฝ่ารถติดไปถึงที่บ้านเธอในใจก็คิดว่าโคตรไกลเลยแต่เพื่อหญิงกูทำได้เขาก็เปิดประตูให้อย่างดีชีคาวเดียก็ก้าวขึ้นมาบนรถพร้อมกับบอกว่าคอแห้งอยากจะขอกาแฟแดกเชลมาก็เลยต้องไปแวะซื้อกาแฟเธอจะจ่ายตังค์ก็บอกไม่ต้องเดี๋ยวผมออกให้จากนั้นก็ขับรถมุ่งตรงไปที่โรงเรียนระหว่างทางก็เปิดเพลงฟังซึ่งดูเหมือนสไตล์เพลงของเธอนั้นจะไม่ตรงกับเขาเอาซะเลยแต่เชลมาก็ได้แต่โกหกว่าเขานั้นชอบมากอย่างนี้แหละมึงจะเอาชนะใจหญิงอะไรก็ได้ที่มึงชอบไม่นานก็มาถึงโรงเรียนคลาวเดียก็ควงแขนเขาเดินเข้าโรงเรียนเล่นเอาสายตาทุกคู่นั้นจับจ้องว่าหนุ่มคนนี้มันได้สาวคนนี้มาจากไหนเชมาก็เดินมาส่งเธอถึงที่หน้าห้องพร้อมกับเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้เธอมาอย่างครบครันนี่มึงอยากได้เมียหรืออยากมีลูกต่อมาขณะที่กำลังเรียนอยู่นั้นอีสองสาวตัวแม่ประจำโรงเรียนก็ขออนุญาตเข้ามาบอกว่าปาร์ตี้ฉลองเรียนจบปีนี้พวกเราจะบินไปฉลองกันที่แคนคูนเชลมาก็บอกกูเก็บตังค์มาหลายปีก็เพราะงานนี้นี่แหละตอนนั้นอีเพื่อนตัวดีก็ถามว่าสาวฮอตที่มึงเดินด้วยนี่มันเป็นใครวะเชลมาก็บอกว่าเธอเพิ่งย้ายมาใหม่และมันหมายมั่นปั้นมือว่าเธอนี่แหละจะเป็นคู่เดทของเขาในปาร์ตี้แคนคูนแต่เพื่อนเขาก็บอกมึงฝันกลางวันเหรอวะถ้ามึงได้เธอเป็นคู่เดทละกูยอมเลียตูดอาจารย์ใหญ่ให้ดูเลยแบบหลังจากหมดคาบเรียนตอนนั้นสาวเอลลี่ก็เดินเข้ามาทักทายเขาดูเหมือนว่าสองคนนี้เขาจะชอบฟังเพลงร็อกเหมือนกันทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กครอบครัวสนิทกันจนเหมือนจะเป็นญาติเอลลี่จึงชวนให้เชลมานั้นลงสมัครเป็นดีเจด้วยกันเชลมาก็บอกว่าได้เลยไว้เรานัดกันใหม่ตอนนั้นอีสาวคลาวเดียก็เดินมาของแขนไอเชลมาทำท่าทีเป็นเจ้าเข้าเจ้าของจากนั้นเขาก็ขับรถมาถึงที่บ้านของเธออีสาวคลาวเดียก็ไม่หยุดบอกว่าเสาร์นี้ฉันต้องไปเรียนพิเศษแต่ก็ไม่รู้ใครจะไปส่งเชลมาก็รีบเสนอตัวบอกกูไงล่ะครับลืมผมไปได้ยังไงแก้วกาแฟนี้ก็ไม่ต้องทิ้งนะครับเดี๋ยวผมเอาไปทิ้งให้บริการดีขนาดนี้นี่อยากเป็นผัวหรืออยากเป็นทาสเย็นวันนั้นหลังจากกลับมาถึงบ้านขณะที่หนุ่มเชลมากำลังตำแหนมของเขาอยู่นั้นลุงไฮเม่และแม่ของเขาก็กลับมาถึงพอดีลุงปวดขี้จนทนไม่ไหวก็เลยเปิดประตูเข้าไปในห้องน้ำก็ได้เห็นภาพบาดตาบาดใจของไอ้เชลมาจากนั้นชีวิตของเชลมาก็วนลูปไปแบบนี้ต้องแหกขี้ตาตื่นขึ้นมาทุกเช้าเพื่อไปรับเธอเธอจะไปทำอะไรที่ไหนเขาก็ขอตามไปทำด้วยจนลืมไปเลยเรื่องที่นัดกับสาวเอลลี่ไว้วันต่อมาขณะที่น้องคลาวเดียกำลังยืนคุยกับแก๊งชะนีตัวแม่ไอ้หนุ่มเซบาสบ้านรวยที่ดูเหมือนก็จะแอบเล็งแม่สาวคลาวเดียอยู่เหมือนกันก็มาเอ่ยปากชวนเชมาว่าเขากำลังจะจัดงานปาร์ตี้ที่บ้านนายจะชวนเพื่อนของนายไปด้วยก็ได้นะและเมื่อมาถึงคืนวันงานปาร์ตี้ขณะที่เชมากำลังแต่งตัวลุงไฮเม่ก็ขอเข้ามานั่งคุยกับเขาพร้อมกับเอาหนังสือโป๊สมัยที่ลุงยังเป็นวัยรุ่นมาให้เขาศึกษาเชมาก็บอกเดี๋ยวนี้เขาดูในอินเทอร์เน็ตกันหมดแล้วลุงลุงยังให้คำแนะนำกับเขาอีกว่าห้ามให้น้องคลาวเดียนั้นกอดนายไม่อย่างนั้นนายไปตกอยู่ใน friend zone แน่นอนเชมาก็งงกอดกันมันผิดตรงไหน ตัดมาอีกทีหนุ่มน้อยนายนี้ก็ได้ควงสาวอึมคราวเดียวมาถึงที่บ้านของเซบาสกะว่าไม่แน่จะได้ฟาดเธอละคืนนี้แต่แล้วไอ้เซบาสก็มาดับฝันมาถึงบ้านมันก็ดันจูงมือสาวคลาวเดียของเขาไปซะแล้วสาวเจ้าก็เล่นด้วยเดินไปกับเขาลืมกูไปเลยนะมึงเชมาก็ได้แต่ยืนมองอยู่ไกลๆปล่อยให้เซบาสนั้นมันคั่วเธอเพื่อนๆก็มาจี้ถามเขาว่าตกลงแล้วสาวคลาวเดียนั้นเป็นอะไรกับเองวะปล่อยไว้แบบนี้มีหวังโดนหมาเซบาสฆ่าไปแดกแน่นอนเชมาอดรนทนไม่ได้ก็เลยเดินเข้าไปบวกเธอและดูเหมือนว่าตอนนี้เธอก็จะเริ่มเมาแล้วตอนนั้นไอ้เซบาสเจ้าของบ้านก็เลยขอคุยกับเชมาแล้วก็บอกพระเอกของเราว่าฉันชอบแม่สาวคราวเดียวอ่ะเพื่อนนายสนิทกับเธอมีอะไรจะแนะนำฉันไหมถามผิดคนแล้วมึงไอ้หนุ่มเชมาก็เลยโกหกไปบอกว่าเลิกหวังแต่เพื่อนแม่สาวคราวเดียเธอนั้นเป็นเลสเบี้ยนไอ้เซบาสก็เชื่อก็เลยยอมรามือจากนั้นเชมาก็เลยต้องรีบพาเธอกลับบ้านเมื่อมาถึงห้องเธอเธอก็บอกอยู่ต่ออีกหน่อยสิพ่อหนุ่มคราวเดียก็ไปเปลี่ยนชุดนอนไม่ได้นอนใส่ออกมาจากห้องน้ำกระโดดขึ้นคร่อมเชมาแต่มันก็ตื่นเต้นจนไม่กล้าทำอะไรเธอปล่อยให้เธอนอนหลับไปส่วนกูนั้นนอนที่พื้นตื่นเช้ามาวันรุ่งขึ้นเธอก็ถามฉันกลับมาได้ยังไงล่ะเนี่ยเชมาก็บอกผมมาส่งเองล่ะครับและขอรางวัลหน่อยและแล้วสิ่งที่ลุงเตือนไว้ก็เป็นจริงเธอกอดไอเชลมาแล้วก็บอกว่าเธอนี่แหละเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดกูทำขนาดนี้ล่ะกูไม่ได้อยากมีเพื่อนนะอีเวนเชมากลับมาถึงบ้านเขาก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาแม่แต่ปรึกษาดังไปหน่อยอีน้องสาวตัวดีก็เกิดได้ยินเข้าแล้วก็บอกว่าพี่นี่ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยเขาลือกันให้แซดว่าพี่นั้นเป็นหมาน้อยของไอ้สาวคลาวเดียเชมาก็บอกหมาน้อยแปลว่าอะไรกูไม่รู้จักเธอก็บอกว่าพวกหมาน้อยนั้นเป็นพวกที่เดินตามสาวฮอตต้อยๆคอยทำทุกอย่างที่เธอร้องขอแต่อย่าหวังจะได้แอมเธอเลยเขาก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาเป็นหมาน้อยของเธอจริงๆเชมาหงุดหงิดก็เลยออกไปเดินเล่นที่ร้านแผ่นเสียงแล้วก็บังเอิญเจอสาวเอลลี่ที่นั่นตอนแรกเธอก็งอนเขาที่ไม่มาตามนัดแต่สักพักเธอก็ยกโทษให้ต่อมาเชมาก็มาถามคลาวเดียว่าที่เธอเรียกฉัน baby baby นี่หมายความว่ายังไงอีสาวคลาวเดียก็บอกว่าอย่าน้อยใจไปสิจ๊ะเดี๋ยวปาร์ตี้คริสต์มาสเธอจะไปเป็นคู่เดทเขาไอเชลมาก็ดีใจเหมือนหมาได้ของเล่นแต่พอเชมารู้ว่าน้องเอลลี่นั้นจะไปกับหนุ่มอื่นดูเหมือนว่าลึกๆในใจเขาก็จะแอบหงุดหงิดอยู่ไม่น้อยทางด้านแม่สาวคลาวเดียก็มาบอกอีแก๊งตัวแม่ว่าเธอจะพาเชมาไปเป็นคู่เดทของเธอในงานปาร์ตี้คริสต์มาสอีสองคนก็ตกใจไว้กี้เธอทำอย่างนั้นได้ยังไงสาวฮอตแบบพวกเราไม่ไปออกเดทกับพวกหมาน้อยของเราหรอกนะตอนแรกดูเหมือนคลาวเดียก็จะไม่เข้าใจว่าหมาน้อยนั่นคืออะไรอีสองสาวตัวแม่ก็เลยยกตัวอย่างหมาน้อยของพวกเธอให้ดูคือคนที่จะคอยทำตามคำสั่งทุกอย่างเพื่อแลกกับคำชมและความหวังเล็กๆน้อยๆและก็เห็นได้ชัดว่าอีหนุ่มเชมาก็คือหมาน้อยของเธอนั่นเองสาวคลาวเดียรู้ดังนั้นก็เลยไปดักพบไอ้หนุ่มเซบาสเซบาสก็งงแล้วก็ถามเธอว่านี่เธอไม่ได้เป็นเลสเบี้ยนหรือไงคลาวเดียก็บอกอยากรู้ใช่ไหมไปบ้านฉันกันทางด้านไอ้หนุ่มเชมาที่รอเธอจนลากงอกเธอก็ไม่มาสักทีเขาก็เลยขับรถไปดูเธอที่บ้านโทรไปหาเธอเธอก็ไม่รับกูก็เลยปีนขึ้นมาบนห้องมันซะเลยแง้มประตูห้องน้ำดูก็เห็นว่าหน้าเธอกำลังฟินเขาก็นึกว่าเธอนั้นกำลังสร้างความหรรษาให้ตัวเองตอนแรกเชมาก็ไม่กล้าแต่เขาก็นึกได้ว่านี่มันโอกาสของกูแล้วเขาก็จัดการถอดเสื้อผ้ากะว่าจะวิ่งเข้าไปฮานาก้ากับเธอแต่แล้วพอเปิดประตูอีกนิดก็ได้เห็นหัวของไอ้เซบาสอีกทั้งตอนนั้นก็ได้ยินเสียงแม่เธอกำลังเดินขึ้นมา เสื้อผ้ากูเก็บไม่ทันแล้วไอ้หนุ่มเชมาก็รีบปีนหนีออกมา กลับมาถึงบ้านอาการเขาก็ออกลุงก็มาถามว่ามึงเป็นอะไรล่ะพ่อหนุ่มเขาก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง ลุงก็บอกว่าผู้หญิงนะเขาชอบเปรียบเทียบ เองยังไม่แพ้ละแค่ต้องทำคะแนนเพิ่มอีกหน่อย ตอนนั้นสาวคลาวเดียก็โทรเข้ามาพอดี พร้อมกับบอกข่าวร้ายว่าเธอจะเลือกไอ้หนุ่มเซบาสไปเป็นคู่เดทงานวันคริสต์มาสเชมาก็ทำใจดีสู้เสือแล้วก็บอกอ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ ตัวเขาเองนะก็หาสาวที่จะไปเดทด้วยได้แล้วเหมือนกัน วันต่อมาเชมาก็เลยไปหาเอลลี่ แล้วก็ชวนเธอไปเดทที่งานปาร์ตี้วันคริสต์มาสด้วยกัน สาวเอลลี่ที่ดูเหมือนจะชอบเขาอยู่แล้วก็ตอบตกลงอย่างไม่ลังเล หลายวันต่อมาก็ถึงวันงาน ลุงไฮเม่ก็ไม่ลืมที่จะเอาของฝากมาให้เขาไปออกรบ พร้อมกับบอกให้จัดให้เต็มที่เลยนะพ่อหนุ่ม จากนั้นเขาก็นั่งรถลีมูซีนมากับเพื่อนๆ พอมาถึงที่งานก็ได้เห็นภาพบาดตาบาดใจ ไอ้หนุ่มเซบาสกำลังควงแขนเต้นกับสาวคลาวเดีย เขาก็พยายามไม่สนใจและหันมาสนุกกับเอลลี่ และตอนนั้นเองก็มีเพลงโปรดของทั้งคู่นั้นเล่นในงาน ด้วยความที่ทั้งคู่นั้นชอบเพลงสไตล์เดียวกันอยู่แล้ว ก็ดูเหมือนทั้งคู่นั้นจะสนุกสนานจนออกนอกหน้า อีสาวคลาวเดียที่แอบมองอยู่ก็เกิดอิจฉา ก็เลยเดินเข้ามาขอตัวเชม่าไปคุยอะไรกันสองคน เธอก็มาบอกเชม่าว่าเห็นคู่เธอแล้วน่าอิจฉาจัง แต่เชม่าก็บอกว่าเธอน่ะปฏิเสธฉัน ใจจริงฉันอยากจะเป็นแฟนกับเธอมากกว่า อีสาวคลาวเดียได้ยินดังนั้นก็หัวเราะกาก บอกว่าคนอย่างฉันเหรอจะเป็นแฟนกับนาย ตอนนั้นก็ดูเหมือนแม่สาวเอลลี่จะได้ยินสิ่งที่เขาพูด เธอก็โมโหเขาเป็นอย่างมากที่เห็นกูเป็นตัวคั่นเวลา สุดท้ายเธอก็วิ่งหนีออกจากงาน มีหนำซ้ำด้วยความโมโหทำให้เชม่านั้นเกิดไปอารมณ์เสียใส่เพื่อนๆของเขา หญิงก็ทิ้งเพื่อนก็เทแบบนี้เชม่าก็เลยเลือกเมาต่ออยู่ที่งาน กว่าจะกลับมาถึงบ้านก็เล่นเอาเกือบแย่ ลุงไฮเม่ที่ออกมาเห็นเขาเมาสภาพหนักก็กำลังจะอุ้มเขาเข้าบ้าน แต่ก็อดใจที่จะถามเชลม่าไม่ได้ว่าคืนนี้เป็นยังไงสำเร็จไหม ด้วยความเมาเชลม่าก็เลยบอกว่าสำเร็จบ้านมึงสิลุง แล้วก็เลิกมาให้คำแนะนำผมได้แล้ว แนะนำยังไงชีวิตเขาถึงพังทลายขนาดนี้ อีกอย่างเขาก็ดูออกว่าลุงไฮเม่นั้นแอบชอบแม่เขา ลุงก็ไม่ต่างอะไรจากผมหรอกก็เป็นหมาน้อยของแม่ผมเหมือนกัน พูดจาแรงๆใส่ลุงเสร็จเขาก็ขอตัวไปนอน ตื่นเช้ามาก็ได้รู้ว่าลุงไฮเม่นั้นเขียนจดหมายลาและได้จากไปแล้ว แม่เขาก็โมโหอีเชลมามากว่ามึงไปทำอะไรลุง เขาพยายามจะไลน์หาเอลลี่แต่เธอก็ไม่ตอบ ตามไปขอโทษเธอที่โรงเรียนเธอก็บอกอย่ามายุ่งกับกู แม้แต่เพื่อนซีทั้งสองคนของเขาตอนนี้ ก็ดูเหมือนจะไม่มีใครยอมคุยกับเขา ต่อมาเชม่าก็พยายามทำของขวัญต่างๆ เอาไปมอบให้กับเอลลี่เพื่อง้อเธอ แต่ดูเหมือนเธอก็จะใจแข็งไม่ยอมให้อภัย สุดท้ายเขาจึงตัดสินใจที่จะใช้เงินเก็บของเขา ที่ตอนแรกจะเก็บไว้ซื้อตั๋วไปแคนคูน เอาไปซื้อเครื่อง write แผ่นเสียง เพื่อทำของขวัญให้กับเอลลี่ หลังจากทำแผ่นเสียงเสร็จเขาออกมาจากห้อง ก็เห็นว่าแม่ของเขากำลังนั่งร้องไห้ เขาก็ถามว่าแม่เป็นไร สุดท้ายเธอก็ยอมรับว่าเธอเหงาเมื่อลุงไฮเม่นั้นจากไป ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเสียงในหัวใจของเธอนั้นมีแต่เขา เชมาก็เลยส่งข้อความไปขอโทษลุงไฮเม่อีกครั้ง พร้อมกับบอกว่าเขากำลังจะเรียนจบ และอยากให้ลุงมาที่งานรับปริญญาเขาด้วย วันต่อมาที่โรงเรียนเอลลี่ก็ได้พบแผ่นเสียง และโปสเตอร์สุดหายากที่เธออยากได้ เธอรู้ทันทีว่านี่มันเป็นของขวัญจากเชมา และตอนนั้นเองระหว่างที่เชมานั้นเดินออกไป เขาก็ทนเห็นสิ่งที่พวกอีสาวตัวแม่ทำกับหมาน้อยของพวกเธอไม่ไหวแล้ว เขาก็เลยระเบิดอารมณ์ออกมาแล้วก็บอกว่าไม่มีใครควรจะโดนแบบนี้ ทุกคนนั้นมีคุณค่าในตัวของตัวเอง ไม่ควรจะมีใครนั้นโดนหลอกใช้ ตัวฉันนี่มันโง่ที่เคยทำแบบนั้นทำให้เสียเพื่อนรักที่สุดของเขาไป ไหนจะผู้หญิงที่โคตรเจ๋งอย่างเอลลี่ พวกเราจะต้องหยุดเรื่องนี้สักที เมื่อทุกคนได้ยินคำพูดของเซมาก็สำนึกผิดและเห็นด้วยกับคำพูดของเขา เพื่อนๆก็มายกโทษให้เขา และระหว่างที่เขาเตรียมตัวรับปริญญาบัตรอีสาวคลาวเดียก็มาคุยกับเขาบอกว่าฉันนั้นเลิกกับเซบาสแล้ว นายสนใจอยากจะมาคบกับฉันไหมล่ะ แต่หนุ่มเชมาก็ขอปฏิเสธ พร้อมกับบอกว่าก่อนหน้านี้เขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร แต่ดูเหมือนตอนนี้เขาจะรู้แล้วว่าเสียงหัวใจของเขานั้นชื่ออะไร สุดท้ายทุกคนก็ขึ้นไปรับปริญญา และเมื่อเชมามองลงมาจากเวที ก็ได้เห็นว่าลุงไฮเม่ก็ได้มาด้วย สุดท้ายสาวเอลลี่ก็ได้มายกโทษให้กับเขา ลุงไฮเม่ก็มาแสดงความดีใจ อีกทั้งยังมอบเงินค่าตั๋วเครื่องบินเพื่อให้เขาไปที่แคนคูนไปฉลองเรียนจบกับเพื่อนๆ อีกทั้งลุงไฮเม่ยังบอกอีกว่าเขากำลังจะย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านแบบถาวร ในฐานะคู่รักของแม่เขา สุดท้ายพวกนักเรียนทั้งหมดก็ได้ขึ้นเครื่องบินไปที่แคนคูน และระหว่างเที่ยวบินพ่อหนุ่มเชลมาก็ได้เติมเต็มความฝันด้วยการเปิดจุกของเขากับสาวเอลลี่บนเครื่องบิน จากหนุ่มหมาน้อยก็ได้กลายเป็นชายเต็มตัวและหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Who's Good Boy คนเราไม่ควรรอให้ใครมาบอกว่าเรานั้นมีคุณค่ามากแค่ไหน เพราะคนทุกคนนั้นมีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้ว และอีกสิ่งสำคัญก็คือเราต้องรู้ว่าเราจริง ๆ นั้นชอบอะไร ไม่ใช่สิ่งที่สังคมพยายามยัดเยียดให้เราเป็นสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Who is a Good Boy ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2022 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 4.7 คะแนน ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรืออยากจะ donate เป็นกำลังใจก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนเนกาเนกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตาโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา